สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับหมอสมบัติ แนะนำ ยาเก็บหญ้าในนาข้าวนะครับ อายุข้าวที่ฉีดได้นะครับ ยี่สิบห้า วันถึง สามสิบ วันครับพี่น้องเป็นยาเก็บหญ้า เก็บวัชพืชในนาข้าวช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับตัวนี้จะกำจัด หนึ่ง หญ้าข้าวนก หรือว่าหญ้าพุ่มพวงหญ้าหางหมานะครับ สอง หญ้า ดอกขาวหรือว่าหญ้าบลิเก บางทีก็เรียกว่าหญ้าคืบนะครับได้หญ้าสองชนิดนะครับ ตัวนี้ก็จะฉีดหญ้าพุ่มพวงหญ้าข้าวนก หรือว่าหญ้าหางหมานะครับได้ผลดีนะครับเป็น เก็บหญ้านะครับอัตราการใช้นะครับสารหนึ่งชุดนะครับผสมน้ำ หนึ่งร้อยลิตรนะครับหนึ่งร้อยลิตรนะครับ ชุดนี้นะครับผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตรตัวนี้ก็จะมีหนึ่งเวทูล่านะครับสอง แกรมมาโซนนะครับแล้วก็เวทูล่าแล้วก็ตัวที่สามคืออาวอนการ์ดนะครับอาวอนการ์ดตัวนี้จะเป็นยาจับใบอย่างดีนะครับช่วยเสริมประสิทธิภาพในการจับใบ ออกฤทธิ์ยาได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หญ้าจะตายเร็วยิ่งขึ้นนะครับชื่อว่าเวทูล่า แกรมมาโซนนะครับฝาเขียวแล้วก็อาวอนการ์ดนะครับชุดนี้ได้ผลดีนะครับชุดนี้ผสมน้ำผสมน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับหรือว่าเอาไปฉีดได้ห้าเป้นะครับ เก็บหญ้า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับหญ้าที่ยืดดื้อยาก็ได้ผลนะครับ เวทูล่าบวกแกรมมาโซนนะครับบวก อาวอนการ์ดนะครับยาจับใบครับผม